เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม TearDown นะครับ พร้อมกับ Chainsaw Man ว้าว
เอ๊ ตัวอะไรเนี่ย
ออกมาด้วยเหรอ
ว้าว
<laughs> นี่พร้อมกับแบบว่าดูยานพาหนะใหม่นะครับ มีทั้งแบบเครื่องบินนะครับ ดู โอ้โห เครื่องบินเรียงรายเลยดิ แล้วก็มีลูกตุ้ม
วันนี้ฉันคงได้ขับเครื่องบินใช่ไหมเจ้าต่อตอร์ปิโด
แต่ไม่รู้ว่าจะขับยากหรือเปล่านะเจ้าหมีเรายังไม่ได้ลองเลยอ่ะ
อ้าว
อ้าวเดี๋ยว
อ่ะเอาคันนี้ก่อนแล้วกัน
มันไม่หนักเกินไปเหรอ
ไป นี่ฉันจะขับแล้วนะไปแล้วนะ
เดี๋ยวรอฉันด้วยสิ
เร็ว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 รีบขึ้นมาเร็วเร็วเร็วขึ้นมายัง
มันขึ้นได้ไหมเนี่ย เฮ้ยได้ด้วยได้ด้วยขึ้นได้ขึ้นได้
ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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 
มากันเร็วมากันเร็ว
จะไปแล้วนะ เร็วเร็วเร็วไปเลยนะ
ไปเลย ปึ๊บ เดี๋ยวเครื่องบินข้างหลังโอ้โหเดี๋ยว
มางันงันงัน
โอ้ เดี๋ยว นี่แกจะกวาดหมดแมปเลยเหรอยังไม่ทันเริ่มเลย โอ้โหเจ้าหมีดู ฉันว่าไม่ข้ามแน่นอนอันเนี้ย
บุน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 บุ
ไม่น่าจะข้าม
นไม่น่าข้ามมาเลยอันนี้
โอ้ดูจากความเร็วแล้ว
พอมาเป็นโจเข้าใจเปล่า
เฮ้ยได้พุ่งแล้ว
ว้า
เอ้ยไม่โดนโอ้โหไม่โดนเลย
วแล้วก็ไม่โดน
โอ้ลูกตุ้มฉันนี่แกเปิดคลิปด้วยอย่างนี้เลยเหรอ
ไอ้เปิดนี้แหละให้พี่ปิดสุดแล้ว
อีพิกสุด โอ้ ต่อไปเราเอาเป็นอะไรดี รถโรงเรียนมาคลาสสิกสุดนี่
เอาแล้วโรงเรียนก็ได้ไหนขับสิ
นั่งด้วยนั่งด้วยนั่งด้วย
นั่งด้วยคนดินั่งด้วยคน
เปิดประตูแล้วไปได้มาเจ้าหมี
ไปด้วยคน ไปด้วยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนี่
นี่เราก็นั่งด้วยกันแล้วนะครับหมุนหมุนหมุนอ้าวใครขึ้นข้างบนเนี่ยใครอยู่ข้างบนอะ
ไปเลย อันนี้เอง
เดี๋ยว
ไปเลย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 
โอ้ขึ้นไปอยู่ได้ยังไงเนี่ยข้างบนเนี่ย
ไม่รู้อยู่ดีมันก็เด้งขึ้นไปอยู่เอง
โอ้ไปแล
ว้าว้ว้า
วว้าววืบมาบ
วเจริญดีบู นี่แน่ทุบหัวเลยนี่
โอ้ โอ้ เดี๋ยวทำไมมันอืดจังเลยอ่ะ เราโรงเรียนยังทำอะไรไม่ได้เลยโอ้โห นี่เจ้าหมีแกอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างล่างทุบเท้ามันอยู่
ไหนขอไปดูสินี่
นี่ไงนี่ไง
เมื่อกี้เจ้าหมีคือขนาดโดนหัวแล้วนะมันยังไม่เป็นไรเลยอ่ะรถโรงเรียนอ่ะ
นี่ฉันเป็นหัวแม่โป้งห
ไหนั
วแม่โป้ง
ช่วยทุบช่วยทุบนี่ทุบรองเท้าก่อนทุบรองเท้า
จะมาเป็นเล็บเท้านิ้วก้อยดิเดี๋ยวจะไม่เป็นหัวแม่โป้งให้
โอ้เดี๋ยวนี่แหละนี่แหละ
เราเข้ามาเป็นเร็วเร็วเนี่ยหัวแม่โป้งหัวแม่โป้ง Chainsaw Man เล็บขบแน่บอกไว้ก่อนเลย
นี่ มาเดี๋ยวแต่งรองเท้าให้ใหม่เชนซอนี่
ใช่ใช่ใช่นี่ไงแต่งให้ใหม่
แน่แต่งรองเท้าให้ใหม่แต่งให้ใหม่แต่งให้ใหม่
แต่งให้ใหม่
ด
แต่งู
โอ้โห
แต่งตัวโก้ดูโก้จริงๆ
ดูรองเท้าแบบสุดเท่นะครับเป็นยังไงล่ะเชนซอชอบไหมถ้าชอบขยับมือหน่อย โอ้โหดู นี่ชอบหรือว่าจะมาปัดเรากันแน่เนี่ยอ๋อเดี๋ยวอะไรล่วงมาเนี่ย
ฉันว่าจะปักเขาแล้วแหละดูดิ
เราไปรถอีกคันหนึ่งดีกว่าก่อนที่มันจะเหยียบเรานะครับปะ อ่ะเดี๋ยวลองบินชนซิเฟิร์ฟดูซิว่าลำนี้จะไปได้ไหมฟื
ทำไมมันเลี้ยวไปทางนั้นเนี่ยเมาคนขับเมา
นี่ จืดกำลังถอยหลังกำลังถอยหลังอยู่ฟืบไปแล้ว
บินไปเล
ฟืบโอ้โหความแรงสูงฟืบโดนไหมว้าวโดนด้วย
ย บินไป ว้า วแปะ
หรือว่าจุดอ่อนไม่ใช่ที่หัวมัน
เหมือนมีตัวดาวปลาดาวมาแปะที่หัวเลย
หรือว่าตรงที่หัวมันแข็งแกร่งมากๆเราต้องตีตรงกลางโอ้เดี๋ยวเงยหน้าไปดู <laughs> ไปดูแล้วฟิวแบะ ฉันว่านะพวกเราหยุดขับเครื่องบินก่อนไหม
แล้วจะขับอะไรอ่ะ
<laughs> นี่เลยรถไส้กรอกฮอทดอกนี
ว้าวไส้กรอกหิวเว้ยอยากกินไส้กรอกเลยเนี่ย
่ ใช่ เดี๋ยวจบนี่เราไปหาอะไรกินไหม <laughs> นี่
ไปเลย ไปเลยไปเลยนี่เดี๋ยวก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนถอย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 
เฟิร์ฟเบรกเบรกถอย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 ครั้งนี้แหละเราต้องโจมตีจุดอ่อนมันให้ได้ฉันว่าจุดอ่อนมันไม่ใช่ที่หัวแน่นอนฉันว่าต้องเป็นที่เสื้อ
ใช่ มันก็ขับไปเลยไปเล
เตรียมตัว ไปแล้วว
ยบึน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 ื
บโดนไหม
วิ
วิวที่แขนฟื้วิวอ้าว
เออ ไม่เคยโดนเลย
บาย อ่ะเมื่อกี้อาจจะหิวไปหน่อยงั้นรถส้วมแล้วกันนี่
ได้เดี๋ยวฉันขับเองไปขึ้นมา
ไปด้วยดิโอ้โหอัดกันได้ดี3 คนเลย
นี่บอกไว้ก่อนเลย
โอ้
ห้องหนึ่งเข้าได้ตั้ง3 คน
เดี๋ยวนะจะได้ไหมเนี่ยตอนนี้ไปแล้วมื
ลองดูนี
อชนแขน่ เต็มเต็ม
โอ้โหอึดจริงๆ
โอ้โหมันไม่เป็นไรเลยอ่ะอ๋อ
นี่
แต่รถก็ยังวิ่งได้อยู่ดู อ๋อฉันว่านะต้องรถนี้หรือเปล่ารถบัสเนี่ย
ไหนรถเมล์นะ
ใช่ใช่เนี่ยใครขับดี
ตัดไปฉันเอารถเมล์แล้วกันฉันเอง
ได้สตาร์ทเลยเดี๋ยวฉันอะขอขึ้นด้วย
คันไหนบิ๊กฟุตหรือว่าคันธรรมดา
บิ๊กฟุตก็ได้
งั้นบิ๊กฟุตแล้วกันเร็วขึ้นมา
อ่ะ เฟิบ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 เดี๋ยวนะเจ้าหมีได้แล้วเย่
ขึ้นหมดแล้วเนาะโอเคไปเลย
ขึ้นหมดแล้ว เฟิบ
แล้วก่อนตั้งลำดีๆก่อน
เตรียมตัว ตั้งลำครั้งนี้แหละรถแบบว่าหนักขนาดนี้เสื้อต้องทะลุบ้างแหละใช่ไหมเจ้าหมี
ไอ้เสื้อต้องทะลุแล้วแหละคราวนี้เอาให้กลางเป้าเลยนี่แน่
ใช่
นี่บึ้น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 
เต็มเต็มแน่นอนอย่างนี้ บ้าบอ ได้ผลจริงๆด้วย
ให้หัวใจเลยนี่แน่เรียบร
โอ้โห้เราก็เรียบร้อยนะครับ
อย นี่แล้วก็ดิบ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 นี่ปั่นปั่น
อุ้ยฉันรู้แล้วต้องเป็นรถแนวนี้แน่เลยมันถึงทะลุปะ
นี่ ได้
ไปเร็ว
ได้ดิบดิบดิบ
เจ้าหวีเอาอีกอันนี้แหละรถบัสนี่แหละ
มันบัสใช่ไหมได้เลยมาขึ้นเลยเดี๋ยวฉันขึ้นก่อนเดี๋ยวฉันขับก่อนมาเลย
เอาเลยเอาเลย ได้ มาขึ้นแล้วเรียบร้อย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาทางซ้ายเลยขึ้นมาให้หมดเลยมา
ฉันขึ้นแล้ว
ทางซ้ายมาเลยมาแล้วนะ
มา สามหน่อมาแล้วนะครับเมื่อกี้กลางหัวใจเต็มๆเลยพวกเราเชนซอ
ได้ บึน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 บึ
มืดกลางหัวใจอีก
น
นี่ ว้าว สุดยอด
เงี้ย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 เป็นไงล่ะ
ปั่นเลยเจ้าหมีปั่นขึ้นไปที่หัวมัน
นี่ไงฉันคือพยาธิเลยขึ้นสมองนี่ไงเป็นไงเป็นไงล่ะ
นี่ไง โอ้ โอ้มันปัดเรากระเด็นมันปัดเรากระเด็นฮึด
โอ
ตูม้เป็นไงฉันบอกแล้วได้ผลป้าพวกเรา เดี๋ยวนะอันไหนดีอันไหนดีฮึดอันไหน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 น่าจะได้ผลนะบิ๊กฟุตอันนี้มาบิ๊กฟุตอันนี้มาเนี่ยเขียวๆเนี่ย
ไป ไหนอะ ไปเลยบิ๊กฟุตเขียวๆมาเลยขึ้นมาเลย
ได้เลยรอแป๊บนึงนะหาจุดขึ้นก่อนอึ๊บอ่ะขึ้นมาแล้วเรียบร้อย
ไปเลย บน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 บึน
บึ้นเลยบึนบ นบึนบึ
บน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 โอ้
น โดนแน่ครั้งนี้เต็มเต็มคอเลยทะลุโอ้โห
ทะลุ เลยทะลุออก
สุดยอด
นี่
นี่แหละที่รอคอยไป
ไปคันอื่นคันอื่นคันอื่น
อย่างรวดเร็ว
ไหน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 
รถดับเพลิงมารถดับเพลิงรถดับเพลิง
ไหนไหนไหน ได้เลยรถดับเพลิงรถดับเพลิงมีรถดับเพลิงมี Transformer มาเนี่ยฮะ
เดี๋ยวใช่เหรอ Transformer เหรอ
ไม่น่ามีไม่น่ามีไม่เอาดับเพลิงก่อนดับเพลิงก่อน
ได้เลยได้เลยขึ้นไปเลย
เดี๋ยวฉันขึ้นก่อนนี่เนี่ยมา
อ่ะ ปึ๊บขึ้นมาแล้วเรียบร้อยเอาให้หัวหลุดเลยเจ้าหมี
ขึ้นมาให้หมด บึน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 
ไปเล
ว้า
ยเต็มเต็มนี่โอ้โหสุดยอด
ว้า ย เต็มเลย โอ
อุ้ยหลังๆเรา OP นะเนี่ยหลังๆเราเริ่มแบบ OP
้ ได้บอกไว้ก่อนเลย
ปะไปกันต่อ
ไปเยอะแล้วเริ่มเอาจริงแล้วคันไหนไหนคันไหน
เริ่มเอาจริงแล้ว รถเคนเนี่ยรถเคนเนี่ย
คันไหน เคนยักษ์เนี่ยนะฮะ
จัดไป
เฮอริเคนเลยเคนนี่แน่นี่แน่มาขึ้นมาเลย
ใช่ ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยเตรียมขุดมันได้เลย
ขึ้นมาให้หมด บุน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 รถตักค่ะฮีโร่รถตัก
ใช่
จริงๆ
ไหนลองตักซิได้ไหมคลิกซ้ายคลิกขวาได้ไหมนี่เป็นไงตักได้คลิกซ้ายคลิกขวาดู
ฮีโร่ นี่
ท่าฝือเป็นไง
นี่
โอ้โห
ฮีโร่รถตักบอกไว้ก่อนเลย
นี่เพื่อนๆชอบรถตักกันไหมคอมเมนต์บอกกันได้นะ
นี่ ลูกผู้ชายรถแมคโครบอกไว้ก่อน
โอ้
นี่
แมคโครแล้วมีโลตัสด้วยไหม
นี่ มีคาฟูโรบินสัน
ไปเลย
มีทุกที่
นี
นี่
่
โอ้โห
นั่นไงฉันว่าแล้วที่หัวมันอ่ะไม่ใช่จุดอ่อน
หัวมันแข็งมากเลย หัวมันแข็งมากเลย
เฮ้ยเราตักได้ปะ
แข็งจริงๆลองนี่ลอง
เราตั กรองเท้า
stop นะ ตักเท้าตักได้
ใช่ระวังระเบิด TNT
เดี๋ยวไปขุดรองเท้าไว้เป็นไรนี่แน่ขุดรองเท้า stop ก่อนปึ๊บ
ใช่ใช่ใช่ ดี
นี่แน่
ยังไงล่ะตักรองเท้างาบ
ตัก เงียบ ไงล่ะนี่เลื่อยขาเลื่อยขา
สุดยอดเจ้าหมีดู
เงี ยบ
โอ้โห
นี่แน่เป็นไงเขาเท้าออกเลยเป็นไงเลื่อยขาเง
เป็นีไงพวกเราก็ตักได้เหมือนกันเท้าฝั่งนู้นด้วย
ยบ นี่แน่ ไปข้างอีกข้างได้
เท้าฝั่งนู้นด้วย
แล้วก็ยังไปอยู่อึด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 
อันนี้กำลังจะตักตัวเองแล้ว เอาที่ตักขึ้นก่อนเจ้าหมี
เงี้ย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 โอ้ที่ตักขึ้นก่อน
นั่นแหละนั่นแหละมันจะขับ ใช่ใช่จะขับได้
โอ้ใช่ใช่ใช่ขับง่ายจริงๆเลยพอที่ตักขึ้นเนี่ย
ใช่แล้วก็ตักมันีเลยเรียบร้อยโอ้โห
เง ยบ นี่แน่ นี่แน่
เป็นไง
รู้จักเปล่าลูกผู้ชายรถแมคโคร
<laughs>
เอาแบบมีพ่วงมีพ่วงเว้ยมีพ่วง
ใช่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  ดี
เอามาพ่วงพ่วงก็พ่วงขึ้นมาเร็วี่ขึ้นมาเร็ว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 
น ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว
เร็วขึ้นมาเร็วมิสเตอร์จอยเร็วมิสเตอร์จอยขึ้นมาเร็ว
เบน มิสเตอร์จอยคือใคร
จะเรียกเขาว่ามิสเตอร์จอยมิสเตอร์จอยไม่พูดโอเคเปล่ามิสเตอร์จอย
อ่ะเตรียมพร้อม
เอา
ฝืบต้องกลับลำดีๆใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคกลับลำดีๆก่อนเดี๋ยวก่อน
ได้เพราะรถมันหนักมาก
ไปแล้วใช่
ฮึบ
บุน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 บุ
แต่ว่าที่หัวมันเนี่ยอึดมากเจ้าหมีระวังนะ
น บุนบุนบ
ฟืบ ไปแลุ
นไป้เลยว้าวจระเข้ฟาดหาง
วเหินไปหา เต็มเต็มโอ้โหสวยมาก
ว้า ว
สวยมากปะ
เเหมือนลำไส้ใหญ่เลยนี่เนี่ย
เดี๋ยว อันไหนดีเนี่ย
นี่ใช้เลยรถคันใหญ่สุดอะคันใหญ่ตรงนู้นน่ะเห็นปะ
อย่าบอกนะว่าคันสีเหลืองอันนู้นน่ะ
ใช่ใช่คันสีเหลืองอันนี้แหละคันใหญ่อะรถขนหินเนี่ยรถขนดินเนี่ย
โอ้ นี่จะไปขนเชนซอนะครับนี่ครับ
ตัก นี่รถตักมาเลยขึ้นมาเลยคันนี้แหละใหญ่สะใจใช่ดีใหญ่สะใจเลยคันนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนเลย
มันขึ้นได้จริงไหมเนี่ย แล้วตัวขึ้นมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
นี่เห็นปะ
ฉันรู้สึกว่าฉันนั่งกับนายไม่ได้อ่ะฉันไปขึ้นกระบะข้างหลังได้ไหม
เร็วเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมากระบะหลังแล้ว
ฝืบรอด้วยมาแล้ว
ใช่คันนี้ต้องขับช้าๆหน่อย
แต่ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
มันใหญ่คันมันใหญ่ มันก็มองไม่ค่อยเห็นเนี่ยหัวโดนรถเขาจริงๆเลยเนี่ย
โอ้โอ้ฉันว่ากวาดเรียบอะไหนขอส่องดูสินี่ฉันบินดูให้ก็ได้นี่ฉันบินดูแล้วนี่
ไม่ต้องกลัว นี่ตีวงเลี้ยวตีวงเลี้ยว
ตีวงหน่อยวง ระวังข้างหน้าข้างหน้าระวัง
ไม่พ้นไหมไม่พ้นเนาะนี่
ไม่พ้นไม่พ้นต้องถอยมาหน่อย แล้วก็ตรงมายาวเลย
ตีวงตีวงตีวงบอกไว้ก่อนเลย
อ๋อ นี่เดี๋ยวเป็นตากล้องให้เดี๋ยวเป็นตากล้องให้ฟืบลอยแล้ว
นี่ ไป งิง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 
แล้วจะตักทำไมเนี่ย
นี่กดกระบังลมเพิ่มความเร็ว ต้านลมต้านลม
ทำไมมันช้าอย่างนี้เนี่ยอันเนี้ย
งิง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 ไม่แน่นะอาจจะเร็วก็ได้
ดีแก
อยู่
เรียบร้อยตกลงไปแล้ว
ปุ่ม
นี่
ต่อยจริงๆ
เพื่ออะไรเนี่ยคันนี้เพื่ออะไรเนี่ยจมแล้วเนี่ย
งิงงิงงิง งิงงิง
โอ้โห
งิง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 
เรียบร้อยนะครับ
งิง
รถจม
งิง
เชนซอว่าไงเนี่ยดูสภาพ หันมาดูโอ้โหพยักหน้าด้วยโอ้โห นี่ครับโชว์ใหญ่